สาวพื้นบ้านเหรอจ้า
แม่ค้า
โอ้ยไข่เหลืออยู่มันมีหนึ่งค่ะ
ฟันลอ
สวัสดีค่ะ แม่ค้าขี้เหร่แต่ใจดีนะคะ
ชื่ออะไรนะ
คะ แม่ดาค่ะ
แม่ดา
ค่ะ
แม่ดาเป็นคนยังไงนะ
เป็นคนสนุกค่ะ
เป็นคนสนุก
ร่าเริง
ร่าเริงขี้เหร่แต่ใจดี
ขายของต่อก็ลดค่ะ
ขายของต่อก็ล
ค่ะ
ดหมดเลย
ลดทุกอย่างค่ะ
ซื้อหนึ่งหวีแถมทั้งหมดเลย
ค่ะ
ว้าย ขาดทุนนะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแม่ดา
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ มาซื้อเลยค่ะ
มาซื้อเลยเนาะใครที่มากกอกมาอุดหนุนแม่ดาได้นะครับฝากอะไรถึงลูกค้าที่จะมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ ปะผลได้เลย
ฝากไม่รู้
ฝากให้เดินมาทางนี้แล้วมาซื้อกล้วยซื้อหน่อไม้ซื้อหวายค่ะ
มาอุดหนุนหน่อยนะครับ
ค่ะ มาอุดหนุนหน่อยนะคะ
ครับแม่ค้าอยากขายเนาะ
อยากขายค่ะ
เย็บสวยด้วย
มาจากสวนเองค่ะ
โอ้ปลูกเองด้วยเอ้
ค่ะ
ยขอบคุณครับแม่ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
มาซื้อของแม่ค้าตัวน้อยด้วยนะคะ
จ้า
นี่